คิดถึงคำว่าบุญวาสนา ทุกๆกรณีวาสนาโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง วาสนาโชคดีมีสามีที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่น วาสนามีลูกที่ดีนะทดแทนคุณ วาสนาดี นะนั่นคือบุญและบารมีเราไม่รู้หรอกว่าเราสร้างอะไรมาแต่ปางก่อนเนาะมันก็จะเป็นบุญส่งเสริมนะฮะให้เราเนาะการกระทำและความดีของเรามาเสริมบุญวาสนาของตัวเองแต่นะยายจ๋าขอบอกเลยนะพินิจพิจารณาข้อหนึ่งว่า เราได้รับมาแล้ว ถ้าเรา ไม่ลืมตัวนะฮะ เราจะต้องใช้คำว่าความโชคดีและวาสนาดีได้มาแล้ว สิ่งที่ยากยิ่งกว่าคือการรักษา ช่วงระหว่างกลางของชีวิตแต่ละคนที่จะยืดยาวและรักษาบุญวาสนาของตัวเองได้นานขนาดไหนนะคะนั่นคือปัจจัยของชีวิตมันไม่มีคำว่า จีรังยั่งยืน นะคะ รักนิรันดรตลอดปีตลอดไปเพราะชีวิตคนเนาะมีอุปสรรคมีอะไรมากมายที่มันต่อยอดเขาเรียกว่าระหว่างกลางของชีวิตที่มันจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงนะคะแม้กระทั่งอารมณ์นิสัยใจคอของเรา การที่เราโชคดีมีสามีคนหนึ่งที่ดีแล้วดูแลเราอย่างดีตลอดนะแรกๆนั่นคือสิ่งดีมากๆแต่ถ้าเราลืมตัว มันเป็นหน้าที่ของเขาฉันโชคดีเขารักฉันเขาต้องดูแลฉันสุดท้ายมันก็พังเพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งรักษานะทุกคนจะต้องมาคิดพินิจพิจารณาและเรียนรู้ทุกๆวันในการรักษาความโชคดีให้มันอยู่จีรังยั่งยืนกับเราตราบนานเท่านานต้องใช้คำนี้นะตลอดปีตลอดไปยังไม่มีอะไรการันตีแต่เราใช้คำว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ทำทุกวันให้มีความสุขนะทำให้เต็มที่ เท่าที่เราจะทำไหวเพื่อพยุงวาสนาดีของเราเหมือนกับคำว่าสามล้อถูกหวย ทำไมถึงมีคำนี้โชคดีสุดเลยนะสามล้อถูกหวยเนี่ยเพราะว่ารู้ไหมหวยรางวัลที่หนึ่งมันไม่ได้ถูกกันง่ายๆมันอาจจะเป็นบุญเก่ากรรมเก่าเนาะถึงเวลาปุ้มขึ้นมาแต่ทีเนี้ยเห็นไหมคำว่าสามล้อถูกหวยคือรักษาไว้ไม่ได้ นะคะ <coughs> รักษาไว้ไม่ได้ สุดท้ายไม่กี่ปีก็ละลายหายหมดกลับมาตกทุกข์ยากอยู่เหมือนเดิม เพราะสิ่งที่ยากในชีวิตก็คือการรักษาความโชคดีรักษา บุญวาสนาดีนะฮะแล้วเสริมเกิมต่อยอดความสุขระหว่างกันและกันนั่นคือปัจจัยสำคัญของชีวิตใครคิดเห็นแบบยายจ๋าเสริมเติมให้ด้วยเนาะ ยายจ๋าอยาก บอกเลยว่า ทุกคนวาสนาดีกันทุกคนแหละ แต่ วาสนาเราจะเทียบเท่าคนอื่นไม่ได้ ลองพินิจพิจารณาตัวเองดูเนาะเรารักษายังไง หรือเราทำลาย สิ่งดีๆที่เราได้รับ ไปแบบไหน มันก็ขึ้นอยู่ตัวเราบวกทั้งสองทางเช่นกันนะทุกคน เนาะสิ่งที่เกิดขึ้นนี่แหละชีวิต พินิจพิจารณาดู